เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วละค่ะพี่พรคะวันนี้นะคะมาติดตั้งนะคะ วันนี้มาติดตั้งนะคะ ทั้งหมด ฝักบัวเสร็จไปแล้วเนาะ
อืม
นะคะ มีตัวใหญ่ตัวเมนนะคะ เข้าบ้านนะคะ แล้วก็มีฝักบัวนะคะ มีเครื่องซักผ้า มีซิงค์
อืม
นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทดสอบพลังงานของน้ำแล้ว พี่พรคะรู้สึกยังไงเมื่อกี้นี้ที่เราได้ test กัน
ก็ทีแรกน้องก็ test เองก็อยากรู้ด้วยตัวเองก็เลยขอ
ค่ะ
test เองก็จริงๆค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แบบตอนที่น้องเขา ยึดลงไปสุดตัวเขาเอาไม่ลงอะค่ะแต่อันที่มือเปล่าๆอะมันก็ลงได้ง่ายกว่า
อือฮึ มามหัศจรรย์ไหม
ก็ยอมรับค่ะมหัศจรรย์จริงๆมีได้ยังไง
ว้าวเลยใช่ไหม
แค่ถืออยู่ใช่ไหม
ว้าวเลยใช่ไหมคะ
เชิญชวนค่ะรักสิ่งแวดล้อมรักสุขภาพ
ค่ะ
ต้อง
ต้องอะไรคะต้องอะไรคะต้องนี่เลยค่ะนะคะมัน
เอาตามที่สะดวก
ค่ะ
มันมีสี่ชนิดนะคะ
มีสี่ชนิดนะคะ
แต่ที่อยาก แนะนำในห้องน้ำนะให้โชว์ตัวหนึ่งเมื่อเช้าเขาคุยกับลูกเพราะลูกเนี่ยเขา
ค่ะ อือหือ
ไม่ได้อะไรอะ เขาไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ห้องน้ำมันจะมีกลิ่นที่มาจากครัวค่ะเนื่องจากว่า
กินมาจากท่อใช่ไหมคะ
ใส่จากท่อ
อือหือ
แล้วเราก็นัดลูกว่าไปซื้อไอ้ตัวฝาปิดใหม่
อ้าว
เพราะว่าไอ้ฝาปิดเดิมมันสั้นมันไม่ถึงไอ้จานรองที่มีน้ำอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันสั้นไป
ค่ะ
ทีนี้พอแต่แม่รู้สึกว่า ตอนหลังมันไม่มีกลิ่นนะ
อืม
ลูกก็บอกเออใช่ยอมรับว่าตอนหลังไม่มีกลิ่นปรากฏว่า
หลังจากที่ได้ติดตั้ง
ติดตั้งฝักบัวไอ้เครื่องผ่านเครื่องเนี้ย
อ๋อ
สีนี้สีนี้สีนี้ สีนี้สีนี้
หลังจากที่ได้ติดตั้งนะคะ
อืม
นะคะท่อในครัวก็ไม่มีและในห้องน้ำก็ไม่มีด้วย
ไม่ อันนี้ในตั้งห้องน้ำ
อืม
อันนี้ในครัว
อันนี้ในครัวนะคะ
อือฮึ แล้วก็อันนี้คือที่แทง
โอเค อันนี้คือเมนใหญ่
เอ๊ะอันนี้เครื่องซักผ้าป่ะ
เครื่องซักผ้าค่ะเครื่องซักผ้าอันนี้คือสีเขียวคือในครัว
อ่า อือฮึ
นะคะ
ฝักบัวอีกอันนึง
แล้วก็ฝักบัวอีกอันหนึ่งนะคะทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะอยากให้พี่พรเนี่ยได้ฝากถึง พี่น้องเรานะคะผู้ใช้น้ำทุกคน วันนี้ได้มาสัมผัสกับตัวเองแล้วนะคะอยากให้ได้พูดความรู้สึกส่วนตัวนิดนึงค่ะสั้นๆค่ะ
คือในส่วนตัวคิดว่าน้ำสำคัญนะคะดื่มน้ำใช้มาตั้งหลายคือไม่ได้ว่ายี่ห้อไหนนะคะ แต่ คือแต่ละยี่ห้อก็จะมีอะไรเฉพาะเส้นน้ำดื่มก็เฉพาะดื่มน้ำบางชนิดเราต้องทิ้งน้ำ
อืม
ที่ลงทุนไปสูงกว่านี้เยอะอะค่ะหลายเท่าหลายเท่ามากพวก
อือฮึ หลายเท่ามากด้วย
แต่อันเนี้ย ติดตั้ง <laughs> ติดตั้งแค่ชิ้นเดียวหรือสี่ชิ้นเฉพาะจุดหรือถ้าคิดว่าเอ้ยเรายังไม่อยากหลายชิ้นเราแค่ชิ้นนี้ผ่านเข้าบ้านนะคะ
อ่าฮะ
ก็เราก็น้ำที่มีพลัง เพราะแก้วที่ทดลองเมื่อกี้เป็นน้ำที่ แบบติดตั้งก่อนออกจากแท้งน้ำที่ก่อนเข้าบ้านตัวนี้ค่ะตัวเดียวก็ได้ค่ะถ้าคิดว่าอยากแค่ทดลองก่อน แต่ถ้าคิดว่าเชื่อมั่นแล้วอยากให้ติดตั้งทุกตัวเพราะคุณสมบัติพิเศษเช่นที่ฝักบัวเนี่ยเขาจะมีหินหยก
ค่ะหยกดำหยกดำ
หยกดำกับเกลือแร่ธาตุบางอย่างที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ อือฮึ
และที่สำคัญห้องน้ำ <laughs> คนขยันน้อยอย่างเรา เชื่อว่าขัดน้อยลงแล้วก็พยายามลดสารเคมีแรกๆเราอาจจะไม่เชื่อเราไม่ชินเรารู้สึกไม่สะอาด
ใช่ ค่ะ
ก็อาจจะใช้ก่อนแต่ใช้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะอือฮึค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในพื้นที่กทมนะคะพี่พรยินดีที่จะให้มา สัมผัสพลังน้ำมา
ดู ใช่
ดูงานไหม ยินดีไหมคะ
ยินดีมากค่ะยินดีมากๆอยากให้มาจริงๆหรือจะ
โอเค อยากให้มาจริงๆนะคะพี่พรฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยค่ะ
089 3
089
386
386
8266ค่ะ
8266พี่พรนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะให้มาสัมผัสกับพลังงานน้ำที่ผ่านมัลติไอออนไนเซอร์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่พรด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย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 